Ultima Life เดินหน้ารุกตลาดสุขภาพและความงาม ทุ่มงบการตลาดก้อนแรก 50 ล้านบาท จัดเต็มสื่อทั้งออนไลน์และออฟไลน์ เพื่อเข้าถึงผู้บริโภคในทุกรูปแบบการใช้ชีวิต เริ่มด้วยการเปิดตัวพรีเซนเตอร์ชื่อดังระดับประเทศถึง 5 ท่าน 1. พรีเซนเตอร์ผลิตภัณฑ์ One Way วีเจจ๋า ดรณัฐฐาวีรนุชทองมี 2. พรีเซนเตอร์ผลิตภัณฑ์ Reverse Y แหม่มวิชุดาพินดำ 3. พรีเซนเตอร์ผลิตภัณฑ์ OpX แอนดี้เขมพิมุก 4. พรีเซนเตอร์ผลิตภัณฑ์ c a l o x เอมี่มรกตแสงทวีป และ 5. พรีเซนเตอร์ผลิตภัณฑ์ลิเวอรีน ติ๊ก เจษฎาพรผลดี อัดแน่นด้วยสื่อออนไลน์ ผ่านช่องทาง Facebook YouTube Line และสื่อโซเชียลประเภทอื่น ๆ ที่สามารถเจาะกลุ่มผู้บริโภคได้อย่างมีประสิทธิภาพ รวมถึงบทความจากสำนักข่าวออนไลน์และเว็บไซต์ออนไลน์ยอดนิยม เช่น กรุงเทพธุรกิจ ผู้จัดการออนไลน์ Line Today แบรนด์บุฟเฟ่แบรนด์เอจออนไลน์ M ไทย สนุก .com กระปุก .com และอีกมากมายกว่า 50 เว็บไซต์ รวมแล้วกว่า 300 บทความ นอกจากนี้ยังมีสื่ออีกหลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นข่าวและรายการโทรทัศน์ชื่อดัง ได้แก่ 1. รายการ 5 เช้าเมาส์ใหญ่ ออกอากาศวันที่ 27 มิถุนายน 2562 ทางช่องททบ 5 2. รายการ TNN ข่าวดึก ออกอากาศวันที่ 12 กรกฎาคม 2562 ทางช่อง TNN 3. รายการ Wonderful Life ออกอากาศวันที่ 12 กรกฎาคม 2562 ทางช่อง True Vision 4. รายการสุข Story News ออกอากาศวันที่ 15 กรกฎาคม 2562 ทางช่องททบ 5 5. รายการข่าวข้ามคืน ออกอากาศวันที่ 15 กรกฎาคม 2562 ทางช่อง Bright TV 6. รายการ Now and News ออกอากาศวันที่ 15 กรกฎาคม 2562 ทางช่อง IPM 7. รายการตลาดวิเคราะห์ ออกอากาศวันที่ 21 กรกฎาคม 2562 ทางช่อง INTV 8. รายการแชร์ข่าวสาวสตรอง ออกอากาศวันที่ 21 สิงหาคม 2562 ทางช่องไทยรัฐทีวี 9. รายการเรื่องลับมาก ออกอากาศวันที่ 2 กันยายน 2562 ทางช่องเนชั่น 10. รายการเมเอโอ ออกอากาศวันที่ 5 กันยายน 2562 ทางช่อง PPTV 11. รายการปากลำโพง ออกอากาศวันที่ 27 กันยายน 2562 ทางช่องอมรินทีวี 12. รายการคัมภีร์วิถีรวย ออกอากาศวันที่ 16 ตุลาคม 2562 ทางช่อง 9 MCOT HD 13. รายการแฉ ออกอากาศวันที่ 21 ตุลาคม 2562 ทางช่อง GMM 25 14. รายการเอกกี้ซอย 31 ออกอากาศวันที่ 5 พฤศจิกายน 2562 ทางช่องวัน 31 อีกทั้งยังมีสำนักข่าวกว่า 30 แห่ง ให้ความสนใจบริษัท Ultima Life เช่น สำนักข่าวไทยรัฐ ข่าวสด คมชัดลึก แนวหน้า ทันหุ้น ไทยโพสต์ สยามบันเทิง สยามกีฬา และสำนักข่าวชั้นนำอื่น ๆ อีกมากมาย รวมไปถึงสื่อป้ายโฆษณาทุกชนิด ได้แก่ ป้ายบิลบอร์ดขนาดใหญ่ ที่มีปริมาณรถเคลื่อนผ่านโดยเฉลี่ย 584,979 คันต่อวัน สื่อโฆษณารถไฟฟ้าใต้ดิน MRT ที่มีปริมาณการมองเห็นโดยเฉลี่ย 1,483,172 คนต่อเดือน จอดิจิทัลขนาดใหญ่ที่มีปริมาณการมองเห็นโดยเฉลี่ย 948,797 คนต่อวัน สื่อโฆษณารถสาธารณะที่มีปริมาณการมองเห็นโดยเฉลี่ย 998,548 คันต่อวัน รวมถึงสื่อโฆษณารถยนต์ส่วนบุคคลที่ดึงดูดความสนใจของผู้ที่สัญจรไปมาได้อีกจำนวนมาก เราจะขยายสื่อโฆษณาให้ครอบคลุมไปทั่วประเทศ ทั้งหมดนี้เพื่อวางรากฐานให้ Ultima Life เติบโตอย่างมั่นคง และเป็นที่รู้จักในวงกว้าง พร้อมที่จะอำนวยความสะดวกให้สมาชิกของเราทำงานง่ายขึ้น มุ่งสู่ความสำเร็จไปพร้อมกับ Ultima Life อย่างไม่มีที่สิ้นสุด Ultima Life ที่สุดของนวัตกรรม